ต่อไปมาดูโจทย์ข้อที่ 8 กันนะคะ ข้อนี้ก็ 3 คะแนนนะคะ วงลวดรัศมี R ใหญ่มีประจุ บวก Q นะคะ กระจายอย่างสม่ำเสมอรอบวง จงหาขนาดของแรง ที่กระทำกับ ประจุ Q โอเค ไฮไลท์ไว้เลยนะคะ หาขนาดของแรงที่กระทำกับประจุ Q ซึ่งอยู่ห่าง จากศูนย์กลางของวงกลมเป็นระยะทางตั้งฉากเท่ากับระยะ x ก็คือระยะนี้นะคะ โอเค หาแรงที่กระทำกับประจุ Q แรงที่ว่าก็คือแรงไฟฟ้านั่นเองนะคะ แรงที่ว่าก็คือแรงไฟฟ้า โอเค จากนิยามสนามไฟฟ้า E เท่ากับ แรงไฟฟ้าส่วนด้วยประจุทดสอบ ดังนั้น ขนาดของแรงไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่ากับ ประจุทดสอบคูณกับขนาดของสนามไฟฟ้าที่จุดนั้น อันนี้เราคิดแค่ขนาดนะคะ ทีนี้ แรงไฟฟ้าที่กระทำกับประจุทดสอบ Q ใหญ่ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นประจุทดสอบ ประจุทดสอบ ส่วนบวก Q เนี่ยเป็นประจุเจ้าของสนาม ประจุเจ้าของสนาม ผลิตสนามไฟฟ้า ไปนะคะ โอเค ในที่นี้ประจุทดสอบของเราก็คือประจุ Q ใหญ่ ซึ่งเราทราบแล้วว่ามันคือ Q ใหญ่ ส่วนค่า E นั่นแหละที่เรายังไม่ทราบณตอนนี้ ดังนั้นการที่เราจะหาแรงไฟฟ้าเราก็ต้องหา E ออกมาก่อน พูดง่ายๆว่า หน้าตำแหน่งที่ Q ใหญ่อยู่เนี่ยมีค่าสนามไฟฟ้า E เนี่ยเท่าไหร่ ถ้ารู้ E เราก็จะรู้แรงไฟฟ้า F นั่นเอง โอเค ทีนี้ ถ้าเรามาพิจารณาที่รูปภาพที่โจทย์เลยนะคะดูที่รูปภาพที่โจทย์เลย โอเค เราทราบแล้วนะว่า Q ใหญ่เป็นประจุเจ้าของสนาม เสร็จแล้ว ถ้าเรา มอง ระยะนี้ก็ R ใหญ่เหมือนกันเนาะระยะนี้ก็คือ R ใหญ่ด้วยเหมือนกัน R ใหญ่ด้วยเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่า พิจารณาที่จุดนี้ จุดนี้นะ ปริมาณประจุที่จุดนี้เนี่ยก็ให้เป็นเดลต้า Q เป็นปริมาณประจุเล็กๆณตำแหน่งนี้นะคะ ประจุเล็กๆที่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะผลิตสนามไฟฟ้าใช่ไหม ในทิศพุ่งออกจากตัวมันเองนะคะ ไปยังจุดสมมุติว่า จุดที่ Q อยู่เนี่ย เราก็ ให้เป็นจุด P แล้วกันเรียกว่าจุด P นะคะ จุดตรงเนี้ยเรียกว่าจุด P เดลต้า Q ผลิตสนามไฟฟ้าไปที่จุด P โดยที่ แนวของสนามไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะเขียนเป็น โอเค อันนี้ เดลต้า E ที่เกิดจากประจุไฟฟ้าเล็กๆเดลต้า Q ณ ตำแหน่งนี้ สร้างสนามไฟฟ้า ในทิศพุ่งออกเพราะว่ามันเป็นบวกใช่ไหมมันก็ต้องผลิตสนามไฟฟ้าในทิศพุ่งออก ไปยังจุด P นะคะก็จะได้เป็น ทิศทางดังรูปนะคะจากนั้น ถ้ากำหนดให้ตรงนี้เป็นมุมเซตา เราก็สามารถแตก E นะให้อยู่ในแนวราบ แล้วก็แนวดิ่ง โดยที่ตรงนี้ก็คือมุมเซตาตรงนี้ ก็จะได้ว่า E ในแนวนอนเนี่ยนะคะ E ในแนวราบก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า E cos เซตา ส่วน E ในแนวดิ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น เดลต้า E sin เซตา ถ้าให้ระยะจากเดลต้า Q มาที่จุด P เนี่ยเป็นระยะทาง R เล็ก R เล็ก เราก็สามารถ บอกระยะ R เล็กได้ใช่ไหมเพราะว่าอาศัย สามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ R เล็กก็คือจะมีขนาดเท่ากับ ก็จะมีค่าเท่ากับ รากที่2ของ x กำลัง2บวกกับ r ใหญ่กำลัง2นี่เนาะ ซึ่งเราก็สามารถเขียนได้ว่า สนามไฟฟ้าที่จุด P ที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ย สนามไฟฟ้า ที่จุด P เนื่องจากประจุเดลต้า Q เนื่องจาก ประจุเดลต้า Q จะมีค่าเท่ากับเดลต้า E เดลต้า E และเดลต้า E เนี่ยก็สามารถหาจากอะไรคะ ขนาดของสนามไฟฟ้าเล็กๆนี้หาจาก สูตรสนามไฟฟ้าเลย K เดลต้า Q ส่วนด้วย R กำลังสอง โอเค เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ ไฟฟ้าสถิตนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะได้เรียนตอนม.5 นะคะม.5 เทอม2 สูตรของสนามไฟฟ้าก็คือ K Q ส่วน R กำลังสอง K ก็คือค่าคงที่ของคูลอมนะคะ ส่วนเดลต้า Q ก็คือ ประจุที่เป็นเจ้าของสนาม แล้วก็ R กำลังสองก็คือ ระยะจาก ประจุเจ้าของสนามไปถึงจุดที่พิจารณา โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเดลต้า E มีค่าเท่ากับเท่านี้นะคะ ทีนี้ ในแนวตั้งฉากกับแกน x แนวตั้งฉากกับแกน x เดี๋ยวเราลองมาวาดรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น ลวดเนาะโอเค ให้อันนี้เป็นวงลวดนะคะ โอเค จากนั้นนะคะครูจะกำหนดจุดนะ จุดบนสุดตรงนี้ให้เป็นตำแหน่งที่1 จุดข้างล่างเป็นตำแหน่งที่2 ทั้งจุดที่1และจุดที่2ก็ต่างมีประจุ ซึ่งเป็นประจุบวกใช่ไหมประจุบวก ก็คือเดลต้า Q เล็กทั้งคู่นะคะ แล้วถ้าเรามองที่จุด P มองที่จุด P จุด P สนามก็คือที่ตำแหน่งที่1ก็มีเดลต้า Q เล็ก ตำแหน่งที่2ก็มีประจุบวกเดลต้า Q เล็กอยู่เหมือนกัน ซึ่งเดลต้า Q เล็กทั้งคู่ก็ผลิตสนามไฟฟ้าไปที่จุด P เหมือนกัน ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น เดลต้า E 2อันนี้ก็จะเป็นเดลต้า E 1ก็คือเป็นสนามไฟฟ้าเล็กๆที่เกิดจากประจุเดลต้า Q เล็กๆนะคะ จากนั้น ถ้าเราแตกเวกเตอร์สนามไฟฟ้าออกมานะคะ ให้อยู่ในแนว ราบแล้วก็แนวดิ่ง โดยที่ตรงนี้ก็คือมุมเซตาเซตา เวลาเราแตกก็ ก็จะได้ว่านี่ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเซตาด้วยกันเซตาเซตา แตกเวกเตอร์ชิดกับมุมก็จะกลายเป็น เดลต้า e 2 cos เซตา แล้วก็ เดลต้า e 1 cos เซตา ส่วนในแนวดิ่ง ตรงนี้ แตกเดลต้า e 2ออกมาก็จะได้เดลต้า e 2 ไซน์ เซตา แตก เดลต้า e 1มาในแนวดิ่งก็จะได้เดลต้า e 1ไซน์เซตา โอเค เราก็จะเห็นว่าสนามไฟฟ้าเดลต้า e 1ไซน์เซตา กับเดลต้า e 2ไซน์เซตามันจะหักล้างกันได้นะ เดลต้า e 1ไซน์เซตา จะหักล้าง กับ เดลต้า e 2ไซน์เซตา ถ้ารวมตลอดทั้งวงแหวนเลยนะมันก็จะหักล้างกันหมดเลย ก็คือ ถ้าเราคิดประจุในฝั่งตรงข้ามใช่ไหม ประจุในฝั่งตรงข้ามทั้งวงแหวนเลยรวมตลอดวงแหวน และถ้า เมื่อรวมตลอดวงแหวนเมื่อรวม ตลอด วงแหวน ก็จะหักล้างกันหมดจะหักล้าง กันหมด หมายถึงสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าที่ตั้งฉากกับแกน x นะสนามไฟฟ้าที่ตั้งฉากกับแกน x E ตั้งฉากกับแกน x E ตั้งฉาก กับแกน x ก็จะมีค่าเท่ากับ0เท่ากับ0ทีนี้ถ้าเป็นแนวแกน x บ้างล่ะ แนวแกน x บ้างล่ะ ในแนวแกน x แนวแกน x แนวแกน x ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าในแนวแกน x เราก็จะรวมตลอด วงแหวน ของค่าเดลต้า E cos เซตา เมื่อกี้ลืมเขียน ถ้าเป็นแนวตั้งฉากกับ แนวตั้งฉากกับแกน x เนาะเดี๋ยว แนว ตั้งฉาก กับ แกน x ก็จะได้ว่า e ตั้งฉากกับ แกน x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับผลรวมของ เดลต้า e ไซน์เซตาตลอดวงแหวน ตลอด วงแหวน ซึ่งเราก็พบว่า สนามไฟฟ้า ที่ตั้งฉากกับแกน x หรือว่าพูดว่าในแนวดิ่งเนี่ยมันหักล้างกันหมดใช่ไหมมันหักล้างกันหมด ส่วนในแนวราบหรือในแนวแกน x เนี่ย ในแนวแกน x เราก็ลองรวมดูนะคะก็ สนามไฟฟ้า ในแนวแกน x ก็คือ ซิกมา ตัวเดลต้า e ตัวเดียวเดลต้า e ตัวเดียว ก็คือ k เดลต้า q ส่วนด้วย r กำลังสอง ส่วน cos เซตา cos เซตา จำได้ไหมว่ามุมของเราเนี่ยคือมุมตรงไหน โอเค อันนี้คือมุมเซตาเซตา อันนี้ก็คือ r เล็กแล้วตรงนี้ก็คือ r ใหญ่ นี่ก็คือ x นะคะในรูปเนาะ cos เซตาcos เซตามีค่าเท่าไหร่คะ cos เซตา cos เซตาก็คือชิดส่วนฉากใช่ไหม ชิดก็คือ x ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ r โอเค เราเปลี่ยนรูป cos เซตา โดยการใช้ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉาก เปลี่ยนเป็น x ส่วน r นะคะ จากนั้น สนามไฟฟ้ารวม ในแนวแกน x ก็จะมีค่าเท่ากับซิกมา k เดลต้า q คูณกับ x หารด้วย r กำลัง 3 หรือว่า มีค่าเท่ากับ ดึง kx ออกมานะคะ ก็จะเป็น kx ซิกมาเดลต้า q ส่วน r กำลัง 3 แบบนี้ ซึ่งซิกมาเดลต้า q ผลรวมของประจุทั้งหมด มันก็คือตามโจทย์บอกก็คือมีค่าเท่ากับ q มีค่าเท่ากับ q ดังนั้น สนามไฟฟ้า E ก็จะมีค่าเท่ากับสนามไฟฟ้าในแนวแกน x และก็จะมีค่าเท่ากับ K K Q X ส่วนด้วย R กำลัง3 R ของเราจำได้ไหมว่า R เท่าไหร่ R เท่ากับ R จะมีค่าเท่ากับรากที่2ของ x กำลัง2บวก r ใหญ่กำลัง2หรือ r ใหญ่กำลัง2บวก x กำลัง2ก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่ทั้งหมดยกกำลัง3เราก็เลยจะเขียนว่า x กำลัง2บวก r ใหญ่กำลัง2ยกกำลัง3ส่วน2ยกกำลัง3ส่วน2เมื่อเราทราบค่าสนามไฟฟ้าแล้วนะคะ ดังนั้น เราก็สามารถที่จะบอก แรง ไฟฟ้า ที่กระทำกับ ประจุ Q ใหญ่ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ ปกติเขาก็จะใช้ตัวแปร F นะคะ แรงไฟฟ้า โดยที่ F ก็เท่ากับ Q E ใช่ไหม Q E แล้วก็ เราก็เอา Q ใหญ่ไปคูณกับ ก้อนนี้ ก็จะได้ว่า F เท่ากับ K Q ใหญ่ Q เล็ก คูณกับ x แล้วก็หารด้วย x กำลังสองบวก r ใหญ่กำลังสองทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนค่าคงที่ค่า k เนี่ย ให้อยู่ในรูปของ1ส่วน4พายเอปซิลอน0ได้นะคะ ก็จะเขียนได้ว่า F เท่ากับ Q ใหญ่ Q เล็ก Q ใหญ่ ส่วนด้วย4พายเอปซิลอน0คูณกับ x หารด้วย วงเล็บ x กำลังสองบวก r ใหญ่กำลังสองทั้งหมด ยกกำลัง3ส่วน2และนี่ก็คือ แรงไฟฟ้า นี่ก็คือแรงไฟฟ้า ที่กระทำกับประจุ Q ใหญ่ ที่ จุด P นะคะ ลองดูว่า คำตอบนี้นะคะจะตรงกับตัวเลือกใดนะคะ ตามที่โจทย์กำหนดมานะคะ Q เล็ก Q ใหญ่ส่วน4พายเอปซิลอน0คูณกับ x ส่วน x กำลัง2บวก r กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2นะคะ ก็จะ ตรงกับ ข้อคอควายนั่นเองตรงกับข้อคอควาย ดังนั้นเราก็ตอบข้อคอควายนะคะ เราก็จะได้3คะแนน สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ไฟฟ้าสถิต โอเคมาต่อกันเลยนะคะ ข้อ 9 โอเค ABC นะคะ เป็นเส้นลวดครึ่งวงกลม ตรงนี้ โดยมีรัศมี R ใหญ่ มีประจุรวมเท่ากับ Q เล็ก จงหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด P อยู่ตรงนี้ โอเค ไฮไลท์คำถามไว้ก่อน จงหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด P จุด P ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ณ จุดนี้ศักย์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่าไหร่ อันนั้นคือคำถาม ศักย์ไฟฟ้า โอเค ดูจากรูปนะคะ ดูจากรูป จุด P อยู่ห่างจากเส้นลวดนะคะ ในลักษณะตั้งฉากกับลวดมาเป็นระยะทาง x เนาะ เป็นระยะทาง x จากนั้น ถ้าครูกำหนดให้ ที่จุด B เนี่ย ที่จุด B มีประจุเป็นเดลต้า Q เดลต้า Q เล็ก เดลต้า Q เล็ก ระยะจากเดลต้า Q เล็กไปถึง จุด P ไปถึงจุด P อันนี้ก็ให้เป็นระยะทาง R เล็ก R เล็ก โดยที่ R เล็กก็คือ สามารถหาได้จาก ความสัมพันธ์สามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ R เล็กก็จะมีค่าเท่ากับรากที่2ของ x กำลัง2บวก r ใหญ่กำลัง2เรื่องศักย์ไฟฟ้าก็จะเป็นเนื้อหาหนึ่งในเรื่องไฟฟ้าสถิตนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เรียนตอนม.5 นะคะ และส่วนใหญ่ก็จะเรียนตอนม.5 เทอม2นะคะ โอเค ศักย์ไฟฟ้าที่จุด P ศักย์ไฟฟ้าที่จุด P เนื่องจากประจุเดลต้า Q ประจุเล็กๆเดลต้า Q มีค่าเท่ากับเดลต้า V ไปก่อนละกันนะคะโอเคเดลต้า V ศักย์ไฟฟ้าเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะเป็นปริมาณสเกลาร์โดยมีสูตรในการคำนวณนะคะก็คือ ศักย์ไฟฟ้าจะหาได้จาก K Q ส่วน R ในที่นี้ Q ของเราก็คือเป็นการพิจารณา Q เล็กๆก็คือเดลต้า Q ส่วนด้วย R โอเค แต่ถ้าเราอยากหา ศักย์ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะถ้าเราอยากหาศักย์ไฟฟ้าทั้งหมด เราก็จะเขียนว่า ศักย์ไฟฟ้า V ก็จะเกิดจาก ผลรวม ก็คือซิกมา เดลต้า V เดลต้า V ตลอด ทั้งครึ่งวงกลมเลยตลอดทั้งเส้นลวดครึ่งวงกลม โอเค โดยที่ V ก็จะมีค่าเท่ากับซิกมา เดลต้า V ก็คือ K เดลต้า Q ส่วน R เนาะ จากนั้น เราก็ สามารถที่จะดึง K กับดึง K ออกมาได้ K กับ R นะคะ K ส่วน R ส่วนตัวซิกมาคือ ซิกมาเดลต้า Q ซึ่งผลรวมของประจุเล็กๆทั้งหมดเนี่ย มันก็จะรวมกันได้เท่ากับ Q เนาะเพราะว่าโจทย์บอกว่าเส้นลวดครึ่งวงกลมมีประจุรวมทั้งหมดเท่ากับ Q เล็กนะคะ โอเค ต่อนะ ดังนั้นศักย์ไฟฟ้า V ก็จะมีค่าเท่ากับ K Q ส่วน R เล็ก และ R เล็กของเราก็คือเท่าไหร่ V เท่ากับ K Q R เล็กก็คือ รากที่2ของ x กำลัง2บวก r ใหญ่กำลัง2จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนตัว k เนี่ย ค่าคงที่ของคูลอมเนาะ ให้อยู่ในรูปของ1ส่วน4พายเอปซิลอน0ได้ ก็จะเขียนใหม่ได้ว่า v เท่ากับ q ส่วน4พายเอปซิลอน0คูณอยู่กับ รากที่2ของ x กำลัง2บวก r กำลัง2 k ก็คือ ค่าคงที่นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน4พายเอปซิลอน0และนี่ก็คือ ศักย์ไฟฟ้าที่จุด P นะคะตามที่โจทย์ต้องการให้เราหานั่นเอง เนี่ยเราก็จะตอบแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ไปดูตัวเลือกนะคะ เพราะว่าเรามีตัวเลือกอยู่ 4 ตัวนะคะ ลองดูซิว่ามันตรงกับคำตอบข้อไหน Q ส่วน4 พายเอปซิลอน0คูณกับ 1 ส่วน x กำลังรากที่ 2 ของ x กำลัง2บวก r กำลัง2ก็คือ ตรงกับตัวเลือกข้อ กอไก่นั่นเอง โอเค ถ้าตอบแบบนี้ก็รับไปเลยค่ะ 3 คะแนน